ดูด้านในชัดๆกัน เห็นไหม เขาจะแบบนุ่ม นะคะ นุ่มนุ่ม เหมือนขนมปังเลย อันนี้ก็เป็นแบบ หมั่นโถหรือว่าซาลาเปาที่แบบไม่ใส่ไส้นะคะ นุ่มเด้งแบบนี้เลย ตุ๊ดตุ๊ด ทำหมั่นโถนะคะ อันนี้คือแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ใส่ยีสต์ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ ผงเบกกิ้งโซดานะคะ ก็ผสมกัน แล้วก็เติมน้ำ ตอนผสมน้ำเราก็ใช้ตะเกียบคนๆนะคะ จะได้ไม่ติดมือมาก จะได้ไม่ติดมือ คือเรากะประมาณว่าโอเค น้ำกับแป้งได้ประมาณแล้ว是多少了？如果这个是6碗，水是
三一半。
อ๋อ ประมาณนะคะ แป้งจะ2ส่วนน้ำ1ส่วน สมมุติว่าแป้งเรา ใช้4ถ้วย เราก็ใช้น้ำ2ถ้วยนะคะ อันนี้ แป้ง6ถ้วย เขาก็ใช้น้ำ3ถ้วย จะได้แป้งผสมออกมาพอดีพอดีเลย ถึงตอนนี้เราก็ใช้มือนวดนิดนึงให้เขาเป็นก้อนนะคะ ให้เขาเป็นก้อนแล้วก็ปิดฝาไว้รอให้เขา ให้ยีสต์ทำงานนะคะ เขาก็จะพองขึ้นมาเป็นประมาณ เป็นเท่าตัวเลย แล้วค่อยเอา มาทำเป็นก้อนๆ แล้วก็นึ่งเป็นหมั่นโถอีกทีนึง ตอนนี้เราก็ นวดนะคะ นวดให้แป้งกับน้ำทุกส่วนเข้ากันดี แบบว่าให้เขาเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนโตๆ ทีนี้เราก็จะได้ปิดฝาแล้วก็รอเขาพอง要弄时间长吗？这个
你就把它里面的空气都挤出去。
อ๋อ ก็คือนวดให้อากาศในแป้งนะคะ ออกมาให้หมด ไม่ต้องนวดนาน
所以按的时候，它会有那个声音，有气的声音。
อ๋อ บอกว่าเวลานวดแบบเนี้ยกดลงไปนะคะ อากาศเขาก็จะออกมา ให้ด้านในแบบว่าประมาณว่าไม่มีอากาศ
听到没？
ได้ยินเสียงอากาศออกมาไหมคะ ก็นวดวนไป นวดนวดนวด น่าจะประมาณ 2-3 นาที ก็น่าจะได้แล้ว
不用你吃。
这个菜，我的妈，我热死了！
要翻吗？
主要是为了揉一揉，可以翻，你怎么弄都行。
อ๋อ好了，เห็นไหมคะ นวดนวดนวดวนวนไปแล้วก็กลับปึ๊บ ก็จะเป็นก้อนดีๆแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอประมาณแบบ ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่ว่าอากาศร้อนเขาก็จะพองตัวเร็วนะคะ เวลาเขาพองตัวนี่จะพองขึ้นมาแบบว่าเกือบเต็มกะละมังนี่เลยนะ ตอนแรกนะคะเราก็ใช้น้ำมันทา ซึ้งเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่แบบว่าหมั่นโถวจะได้ไม่ติดนะคะ ทาเตรียมไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ใช้
多撒点我，
แป้งนะคะโรย
多撒点，多撒点。
แล้วก็ นี่นะคะ ที่เราทำไว้ เขาก็จะพองขึ้นมาเกือบเต็ม เห็นไหม มีฟองอากาศ เราต้องเอาเขาออกมานวดไล่อากาศก่อนนะคะ
来帮你这个拨一下。
谢谢儿子。เอาออกมานะคะ
再把它压扁一下。
是吧？
对，
啊，好棒好棒。
我想吃扁的，我要压扁的，
โอเค นี่นะคะ เราก็
压扁，
นวดเขาให้อากาศออกนะคะ
压扁，压扁，压扁。
ใช้แป้งโรยอีกที
把那个刀给我呀，我帮你压平。
先不要停。
ประมาณนี้ นวดให้แบบว่าอากาศออกไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมีกลิ่นยีสต์เยอะเกินไปนะคะ 宝宝拿那个刀给妈妈，拿那个刀给妈妈，亲爱的。
我来帮你切。
来，妈妈先切，等一下你再帮忙。来，先把刀给妈妈一下。好了，你帮我切着，开始。OK，好。แล้วเราก็กะขนาด馒头ที่เราต้องการนะคะ
切切切切切切面团，把面团一分二。
<laughs> ได้แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่
弄成圆的呀，
ฮะ
弄一弄，
哦，好了呀。
压扁一下。
弄成圆的，你看
No no，我不要弄成圆，我要这个，这个
弄成圆的好看。
我觉得这个就比较好看。
还有一个压扁。
不要压扁，不要压扁。
我想压扁的。
不要不要，不能压扁了，宝宝。อันนี้ไว้ตรงกลาง宝贝，亲爱的宝贝，你看这边。哦，帮妈妈放是不是？
不会翻过去。
อ่า นี่นะคะ
开始。
เราก็เติมน้ำนะคะ แล้วก็เอาซุ้มนี้ปิดฝาไว้นะคะ รอให้เขาแบบว่าพองอีกรอบนึงนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ให้พองนิดนึง แล้วเราค่อยมานึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ปิดฝาแล้วก็รอไว้ก่อน หรือว่าถ้าเราชอบแบบว่าเป็นรูปแบบกลมๆแบบนี้นะคะ ตัดมาแบบนี้แล้ว เราก็เอามานวดนะคะ
三角形的馒头
นวด เห็นไหม ก็คือนวดแบบนี้ก็คือจับขึ้นมานะคะ ให้เขาแบบเป็นรอบๆ อย่างนี้นะคะ พอครบรอบปุ๊บ เราจับขึ้นมา
变成便的生病了，
ตรงนี้นะคะ
他们的命都变成了大便。便便病什么鬼？
ก็ได้เป็น ลูกกลมๆแล้วนะคะ
生命大便。
อีกรอบก็คือแบบ ทำครบรอบเขานะคะ หยิบขึ้นมา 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 แล้วก็ตรงนี้นะคะ จับปิด หลังจากที่เรารอประมาณ 10 นาทีนะคะ เขาก็ ขนาดเพิ่มขึ้นประมาณนี้แล้ว ทีนี้เราก็ มาเปิดไฟนะคะ ก็นึ่งกันตอนแรกนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ให้น้ำเนี่ยค่อยๆให้น้ำนะคะ ค่อยๆร้อนขึ้นมานะคะ เขาก็จะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ค่อยเร่งไฟเป็นไฟแรงนะคะ แล้วก็นึ่งต่อ 15 นาทีแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนประมาณนี้ แล้วก็ รอจนกว่า ได้ยินเสียงว่าน้ำนี่เดือดนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไฟแรง พอเปลี่ยนเป็นไฟแรงจับเวลา 15 นาทีแล้วปิดไฟนะคะ พอปิดไฟปุ๊บเนี่ยห้ามเปิดฝานี้ทันทีนะคะ เพราะว่าจากที่พองๆเขาจะยุบตัวลงแล้วก็เป็นแบบหมั่นโถวที่ไม่ได้เรื่องนะคะ ก็คือถ้าปิดเตาแล้วก็รออีกประมาณแบบอย่างน้อยๆ 5 นาทีถึงเปิดฝาตรงนี้ได้นะคะ ห้ามเปิดฝาระหว่างที่แบบว่าเรานึ่งอยู่เนี่ยเปิดฝาหรือว่าปิดไฟเสร็จปุ๊บเปิดฝาอันนั้นคือไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับเลยนะคะ ที่จะทำให้หมั่นโถวของเราเนี่ยพองๆนุ่มๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้แบบน้ำเดือดนะคะ แล้วก็นึ่งพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเล็กจะให้ดู นี่นะคะ ได้ยินเสียงน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เปิดไฟแรง เปลี่ยนเป็นไฟแรงแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็จับเวลารออีก 15 นาทีก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดไฟได้แต่แบบห้ามเปิดฝานะ เดี๋ยวรอ 15 นาทีแล้วค่อยมาดูอีกทีค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ ดูน้องหมั่นโถวเราก็ อ้วนๆพองๆนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดไฟปุ๊บแล้ว ห้ามเปิดฝาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หมั่นโถวของเราเนี่ยยุบหายไปเลยนะคะ แล้วก็จะไม่อร่อย เราก็ปิดฝา ปิดไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้อย่างนี้อีกประมาณ 5 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วค่อยมาเปิดออก หลังจากที่เราปิดไฟรอประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ เปิดได้แล้ว นะคะ 馒头ของเรา ร้อนร้อน ชั้นนี้ โอ้ ชั้นด้านล่างนี่พองเยอะกว่า นะคะ ที่เราทาน้ำมันไว้นะคะ มันก็เลยจะแบบว่าหยิบออกง่าย ถ้าไม่ทานี่คือแบบติดนะคะ ติดแล้วหยิบออกยากมาก แล้วนะคะ ร้อนนะเนี่ย คือแบบ หมั่นโถวที่ได้นี่คือแบบจะนุ่มเด้งมากเลยนะคะ คือมันร้อน ถ้าแกะด้านในนี่คือดู มันก็คล้ายๆแบบ ทำขนมปัง แต่ขนมปังนี่คือจะต้องเอาไปอบใช่ไหมคะ แล้วก็แบบด้านในส่วนประกอบเนี่ยจะน้ำมันเยอะ แต่อันเนี้ย จะไม่มีน้ำมัน แล้วก็เวลาเอามานึ่ง เห็นไหมด้านใน ร้อน นี่นะคะ แล้วที่เหลือนะคะ รอบที่2 เพราะว่าเราปั้น พักไว้ใช่ไหม รอไอเนี่ย นึ่งเสร็จ ทีนี้เราก็ไม่ต้องรอให้เขาพอง เพราะว่าเขาพองแล้วนะคะ ก็จัดการนึ่งได้เลย ตอนแรกก็ไฟอ่อนๆ แล้วก็รอให้น้ำเดือด คือน้ำด้านล่างนี่เราเปลี่ยนใหม่นะคะ รอให้น้ำประมาณเดือด แล้วก็ใช้ไฟแรง แล้วก็นึ่ง 15 นาที ดูตัวกลางนี้นะคะ เล็กๆ เอาไว้เซอร์ไพรส์ตัวเล็กค่ะ เอาไว้เซอร์ไพรส์น้องคนเล็กนะคะ นึ่งเสร็จหมดแล้วนะคะ ดูอันนี้อัน จิ๋ว แล้วก็อันนี้นะคะที่ทำเป็นกลมๆนะคะ รู้สึกว่าอันที่ทำเป็นกลมๆอ่ะ เวลา นึ่งออกมานะคะ จะรูปทรงสวยกว่าที่แบบว่าตัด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 แล้วก็วางเลยนะคะ 那么大口，好吃吗？
好吃。